สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับรายการเจาะเทรนด์ลงทุนกับ Trinity Expert View นะครับผมก็วันนี้หัวข้อค่อนข้างเด็ดนะครับ หุ้นสี่เด้งนะครับผมก็ท่านผู้ชมก็อาจมีคำถามนะว่าเอ๊ะอะไรคือสี่เด้งนะครับ วันนี้เรามีหุ้นสามตัวสี่เด้งนะครับผมก็เป็นการเด้งของกำไรนะครับกำไรก็ถือว่าจะเติบโตได้ประมาณเกือบเกือบ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับภายใน สามถึงสี่ ปีข้างหน้านะครับก็มาดูกันนะครับว่าหุ้นสามตัวเด็ดของเราวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็เฉลยเลยนะครับผมหุ้นสามตัวเด็ดของเราวันนี้เนี่ยก็จะมีตัวของ Better World Green นะครับ บี ดับเบิลยู จี นะครับ อี ที ซี นะครับแล้วก็ตัวของ เอส เอฟ เอ นะครับผมตัวของ Better World Green กับ อี ที ซี นะครับเราก็เคยมีลงคลิปไปแล้วนะครับในช่วงของหลายสัปดาห์ก่อนนะครับถ้าเกิดจะอยากรู้รายละเอียดเนี่ยก็ไปติดตามใน คลิปก่อนๆได้นะครับในเรื่องของรายละเอียดแต่นี้เรามา recap กันคร่าวๆนะครับในตัวของ Better World Green เองนะครับเขาก็ทำธุรกิจในการที่กำจัดขยะอุตสาหกรรมแบบครบวงจรนะครับผมก็เขามีการถืออยู่ในบริษัทอัคคีปราการนะครับแล้วก็ตัวของ อี ที ซี นะครับตัวของอัคคีปราการเองเนี่ยก็ทำในเรื่องของเผากำจัดขยะอุตสาหกรรมนะครับก็ในคือเน้นเป็นเรื่องของการเผา กำจัดนะครับในตัวของ อี ที ซี เนี่ยก็คือเป็นโรงไฟฟ้าที่ใช้พลังงานจาก ขยะอุตสาหกรรมนะครับแล้วตัวของ Better World Green เองเนี่ยก็เป็น ผู้ที่ มีทั้งขนส่งโลจิสติกนะครับในการกำจัดขยะอุตสาหกรรมนะครับทั้งฝังกลบทั้งในตัวของบำบัดน้ำเสียพวกนี้นะครับแล้วก็มีการทำตัวของ อาร์ ดี เอฟ นะครับก็คือเอาขยะเนี่ยไปแปรรูปเป็นพลังงานเป็นก้อนเชื้อเพลิงนะครับเพื่อส่งต่อให้กับตัวของ อี ที ซี เพื่อไปผลิตกระแสไฟฟ้านั่นเองนะครับ ตัวของ อี ที ซี นะครับก็อย่างที่พูดไปนะครับก็เป็นผู้ผลิตไฟฟ้านะครับจากพลังงาน ชีวภาพนะครับหรือพลังงานขยะนั่นเองนะครับผมก็ปัจจุบันเนี่ย อี ที ซี นะครับมีโรงไฟฟ้าหมดสามแห่งนะครับก็กำลังการผลิตรวมเนี่ยรวมๆแล้วประมาณสักยี่สิบเมกะวัตต์นะครับก็ตัวของ อี ที ซี นะครับก็ที่เราบอกว่ามีโอกาสสีเด้งเนี่ยก็มาจากตัวของกำไรที่ปรับเพิ่มมากขึ้นนะเพราะว่าเขาเองเนี่ยก็ไปประมูลในตัวของโรงไฟฟ้าพลังงานขยะเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวมีรายละเอียดด้านหลังนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็นตัวใหม่ที่เราก็เพิ่งอ่า initiate ในตัวของ paper ไปนะครับก็หาอ่านกันได้นะครับก็คือในตัวของ เอส เอฟ เอ นั่นเองนะครับ เอส เอฟ เอ ก็คือเป็นผู้ผลิตอ่าตัวของอ่าบรรจุภัณฑ์นะครับเขาเรียกว่าเป็น flexible packaging นะครับก็เราอาจจะค่อนอ่าอยู่ในชีวิตประจำวันของเรากันแทบทุกคนนะครับอย่างที่เห็นได้ชัดเลยเนี่ยก็ตัวของน้ำยาล้างจานนะครับยี่ห้อซันไลท์เนี่ยเขาผลิตมาเป็น ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วนะครับในตัวของซองขนมต่างๆนะครับอันนี้ก็ เอส เอฟ เอ เองเขาก็เป็นผู้ผลิตเหมือนกันนะครับในตัวของ packaging นะครับก็คือเขามีอ่าถ้าเกิดนึกภาพออกนะครับในตัวของแพ็กเกจพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นฟิล์มเนื้อบางนะครับแล้วก็หุ้มในตัวของอ่าบรรจุภัณฑ์ไว้อยู่ภายในนะครับเขาเองก็เป็นเจ้าแรกๆนะครับที่ต้นกำเนิดที่ ผงซักฟอกแบบน้ำที่บรรจุอยู่ในผลิตภัณฑ์ packaging ของเขานะครับ ก็ มีความน่าสนใจยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับในตัวของ Effect นะครับว่าทำไมกำไรจะโตเป็นสี่เด้งได้ในอนาคตนะครับ ที่เราเกริ่นไปนะครับในตัวของ Better World Green กับตัวของ อี ที ซี เนี่ยก็คือกำไรจะเพิ่มขึ้น สี่ถึงเจ็ด เท่านะครับภายในอีกสามปีนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาไป acquire ไปประมูลนะครับโรงไฟฟ้าพลังงานขยะนะครับเพิ่มขึ้นอีกสิบโรงนะครับรวมรวมกำลังการผลิตแล้วเนี่ยประมาณสักหนึ่งร้อยเมกะวัตต์นะครับอันนี้เนี่ยก็จะรู้ผลนะครับในช่วงของประมาณวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมนี้นะครับว่าจะมีประกาศรายชื่อออกมาเป็นอย่างเป็นทางการนะครับเรามองว่า อี ที ซี เนี่ยมีภาษีค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เขาส่งไปทั้งหมดสิบโรงนะครับก็ มีคู่แข่งอีกแปดโรงนะครับอย่างน้อยเนี่ยสองโรงเขาได้แน่ๆอยู่แล้วนะครับก็เหลืออีกสามโรงทำไมเราถึงมองว่า อี ที ซี เนี่ยค่อนข้างได้เปรียบนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับตัวของ Better World Green ที่เป็นบริษัทแม่เนี่ยเขา supply ในตัวของ ขยะเชื้อเพลิงให้กับทางตัวของ อี ที ซี นะครับเพราะว่าก็แสดงว่าค่อนข้างจะ secure ในเรื่องของเชื้อเพลิงพลังงานนะครับก็ ใช้ ตัวของอ่าอันนี้อันนึงนะครับที่ภาครัฐเขามองนะครับก็คือเรื่องของ secure ในเรื่องของ วัตถุดิบนะครับก็อย่างที่บอกว่า Better World Green เองเนี่ยเขาอยู่ในอุตสาหกรรมการกำจัดขยะมานานนะครับก็มีความเชี่ยวชาญนะครับแล้วก็มีเทคโนโลยีนะครับในการแปรรูปในตัวของขยะไปเป็นตัวของ อาร์ ดี เอฟ ได้นะครับผมก็นี้ก็เป็นจุดแข็งสำคัญของทั้ง Better World Green แล้วก็ของ อี ที ซี นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าเกิดตัวของ อี ที ซี นะครับประมูลชนะมาสิบโรงเนี่ยขนาดหนึ่งร้อยเมกะวัตต์นะครับมันก็จะทำให้ตัวของกำไรนะครับใน base ต้องเรียกเรียกว่า base case scenario เลยนะครับก็จะทำให้กำไรของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งพัน ล้านนะครับแต่ใน base case scenario ของเรานะครับที่เรามองไว้เนี่ยที่มองว่าจะโตประมาณสักสี่เท่าเนี่ยก็คือ มองแค่ว่าเขาได้ประมาณสักห้าโรงนะครับก็คือประมาณสักห้าร้อยอ่าห้าสิบเมกะวัตต์นะครับผมก็ห้าสิบเมกะวัตต์เนี่ยก็ imply เป็นกำไรต่อปีนะครับก็ประมาณสักสี่ร้อยถึงหกร้อยล้านบาทนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวของอ่าค่าไฟนะครับต่อหน่วยเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับประมาณสักเจ็ดบาทนะครับเพราะว่าตัวของโรงไฟฟ้าขยะเองเนี่ยภาครัฐเขาก็ค่อนข้างสนับสนุนนะครับ นอกจากนี้นะครับตัวของ Better World Green เองเนี่ยพอตัวของ อี ที ซี นะครับเขาได้ประมูลโรงไฟฟ้าไปแล้วเนี่ยทาง Better World Green เองก็ต้องสร้างโรงงานใหม่เพื่อ supply ในตัวของอ่า fuel ให้กับทางตัวของ อี ที ซี นะครับซึ่งตรงนี้นี่เองเนี่ยมันก็เป็นแหล่งรายได้ของเขาอีกช่องทางหนึ่งนะครับรวมกับตัวที่เขาไปถือในตัวของ อี ที ซี ด้วยนะครับอันนี้ก็จะแบ่งปันส่วนของกำไรขึ้นมากับตัวของบริษัทแม่นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยตัวของ Better World Green นะครับก็ที่เรามองไว้ถ้าตัวของ อี ที ซี ได้สักห้าสิบเมกะวัตต์นะครับกำไรของ Better World Green เนี่ยก็น่าจะเห็น ขึ้นมาแถวแถวระดับประมาณสัก สี่ร้อยถึงห้าร้อย ล้านบาทนะครับผมก็กำไรก็จะโตขึ้นประมาณสักเกือบเกือบเจ็ดเท่านะครับ ตัวของ เอส เอฟ เอ นะครับ เอส เอฟ เอ เองเนี่ยอย่างที่บอกกำไรเพิ่มขึ้น สี่ เท่าจากอะไรนะครับ ก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัวของ เอส เอฟ เอ นะครับเขาโดน pressure ในตัวของอ่า margin นะครับ เพราะว่าในตัวของราคาเม็ดพลาสติกเนี่ยมันค่อนข้างสูงนะครับในช่วงของปีที่แล้วนะครับ ก็เลยทำให้ตัวของ gross margin ของเขาเนี่ยปรับลดลงนะครับ ก็ถ้าเกิดดูในกราฟทางด้านขวามือนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าตัวของราคาเม็ดพลาสติกนะครับกับตัวของ margin ของบริษัทนะครับ ก็คือเส้นสีส้มเล็กๆนะครับ อันนี้เนี่ยเห็นว่ามี negative correlation ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันหมายความว่าไง หมายความว่าถ้าราคาเม็ดพลาสติกเพิ่มขึ้น margin ของ เอส เอฟ ก็จะ drop ลงนะครับ ในตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าสถานการณ์เนี่ยพอหลังจาก เปิดเมืองเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในตัวของ demand เนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นเช่นกันนะครับ ฟากในตัวของราคาเม็ดพลาสติกเองเนี่ยก็มีการปรับลดลงนะครับ ถ้าเกิดดูในกราฟเส้นสีน้ำเงินนะครับ จะเห็นว่าเริ่มหักหัวลงตั้งแต่กลางปีที่แล้วเป็นต้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทก็เห็น opportunity ที่สำคัญว่าราคาเม็ดพลาสติกลงมามากขนาดนี้เขาก็เลย secure ในเรื่องของต้นทุนวัตถุดิบไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เขา secure ไปแล้วเนี่ยก็คือพูดง่ายล็อกต้นทุนเนี่ยประมาณสัก หก เดือนล่วงหน้านะครับ ก็หมายความว่า ครึ่งปีแรกปีนี้เนี่ยก็ยืนยันได้ว่ากำไรน่าจะค่อนข้างดีแน่นอนนะครับ ในตัวของ Margin เองเนี่ยจากแต่ปีปีที่แล้วนะครับที่อยู่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยปีนี้ก็น่าจะกลับมายืนแถวๆระดับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเช่นในอดีตได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดกำไรอ่า margin ดีขึ้นนะครับเกือบเท่าตัวเนี่ยมันก็ contribute ในตัวของ bottom line เนี่ยโตขึ้นประมาณเกือบเกือบสี่เท่าตัวนะครับเราก็ประมาณการกำไรปีนี้ของตัวของ เอส เอฟ นะครับไว้ใกล้ๆประมาณสักสองร้อยล้านบาทนะครับ อันนี้บอกไว้เลยนะครับว่ามี upside อีกแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาเองเนี่ยจะไป acquire ในตัวของบริษัทที่อยู่ในประเทศเวียดนามนะครับ ก็น่าจะเห็นความชัดเจนเนี่ยช่วงของไตรมาสสองนะครับ ก็พอไป acquire ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะรับรู้ในตัวของกำไรเข้ามาได้ทันทีนะครับ ก็ถือว่าตลาดเวียดนามเป็นตลาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับสำหรับตัวของอ่า flexible packaging นะครับ ก็มีการเติบโตที่มากกว่าประเทศไทยนะครับ ก็อย่างที่รู้กันนะครับ ประเทศเวียดนามเนี่ย จี ดี พี ก็เติบโตในระดับ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็น new journey ใหม่สำหรับตัวของ เอส เอฟ ในอนาคตนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพสรุปนะครับ ในตัวของ Better World Green เองเนี่ยเราก็ให้ target price ไว้ที่ สอง บาทนะครับ ในตัวของ เอส เอฟ เนี่ยก็ให้ target price ไว้ที่ ห้าบาทยี่สิบห้า แล้วตัวของ อี ที ซี ก็มี target price ที่ ห้าบาทยี่สิบห้า นะครับ ในตัวของ เอส เอฟ ก็อย่างที่บอกนะครับกำไรปีนี้ค่อนข้างโดดเด่นนะครับ ในตัวของ Better World Green กับตัวของ อี ที ซี เองเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นกำไรปีนี้โตเด่นชัดมากนะครับ แต่ว่ามีในธีมเรื่องของที่เขาจะไป ประมูลโรงไฟฟ้า พลังงานขยะนะครับ อันนี้ก็จะออกวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาอ่า ยี่สิบโทษครับ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้นะครับ ก็ต้องรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าจะได้มากกว่า ห้า โรงหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดได้มากกว่า ห้า โรง เราเชื่อว่าจะมี upside มากกว่าที่เราประเมินไว้นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นหุ้น สาม ตัวที่มีอนาคตสี่เด้งแน่นอนครับ ก็วันนี้ขอลาไปวันนี้เท่านี้ก่อนครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการเจาะเทรนด์ลงทุนกับ Trinity Expert View ขอบคุณครับ